อ่าแม่น้องเปลว
เดี๋ยวเลยหลานสาวเมื่อคืนนี่ฝันเห็นลุงอ่ะ
สบายดี
เอาสั่งว่าแท้นะ พันว่าได้ได้นะ
ฝันว่า
บอกเลขบ่
บ่เรามาบอกว่าอยากกินตำบักแตงกับตำบักหุ่ง
จะกินตำมักแตงกับตำบักหุ่ง
แล้วว่า แล้วว่าลุงเซาเจ็บท้อง
น้องคนนี้ก็เป็นไผบ่ได้น้องพี่น้องเนาะ ที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนอ่าอาจจะฮู้ หลายที่สุดแล้วล่ะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นน้องชายเป็นทางน้องธง เนาะทางน้องธง อ่าอัดคลิปบอกเนาะแล้วก็แจ้งมาบอกทางบ่เชียงว่าจะ บวชหน้าไผให้ทางพ่อตา
โอ้ยสาธุซะเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ อืมเอาพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมารถ อ่าเห็นอ่าผีเสื้อเนาะหรือว่าแมงกระเบื้อตั้งแต่เมื่อวานนี่อ่ามีอยู่สองโตว อ่าสามมื้อนี้เนาะ อ่าหากเห็นเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้เป็นมื้อที่สาม เอ่อที่สี่เนาะ อ่าช่วงถึงเที่ยงพี่น้องเอ้ยทรงสการพ่อตาเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะ เหลือไว้แต่ภาพความทรงจำ
คืนนี่ไปเข้าพันหลานสาวว่าเมื่อคืน เข้าพันเอื้อปลาย
อืม
ว่าจะกินตำบักหุ่งกับบักแตง
ตำหุงกับมักแตงเอา สิยากหยัง
ท้องเพิ่นเซาแล้วท้องเพิ่นเซาเจ็บแล้ว
เนาะ โอ้ก็หายเจ็บหายเศร้าแล้วไปแล้วบ่เนาะ เออ โดยเอาเนาะพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากับผู้ดีผู้เสียง อ่าขึ้นมาบ่ทันเนาะเกิดฟ้าฝนถล่มหนักอ่าตั้งแต่ประมาณ ตีสี่ตีห้ากำลังกะเกียม นักแท้นักว่าเดี๋ยวเราเลยพี่น้องขึ้นมากินนี่ก็โอ้ยทางน้ำท่วมเบิดเส้นนี่ อ่าก็เลยขึ้นมาบ่ทันทางพระเนี่ยครูอ่าตักบาตรเนาะอ่าเพิ่นก็หากระสันเข้าอยู่นี่แหละพี่น้องก็เมื่อแล้วเนาะแล้วช่วงถึงเที่ยงเพิ่นก็สิขึ้นมาใหม่ อ่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ อ่าทาง อ้ายบ่เสียงก็ บ่สบายพี่น้องอัดเสียงมารถ อ่าเมื่อคืนนี่พันเห็นทางพ่อตาว่าซั่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนํกัน อ่าไปรถมาไปดึงสายพื้นสายไผ่นํกันนี่แหละบัดตื่นเช้ามารถนอนคดงอดอยู่ อ่าวินหัว อ่าบ่สบายพี่น้องเอ้ยก็เลย อ่าเพิ่นผากมาทางบ่เสียงก็เลยว่ามาจุดธูปบอกทางพ่อตานี่เด้อว่าซั่นอ่ามาบ่ได้ก็ให้ให้กล่าวให้บอกว่าเมื่อคืนนี้เราบ่ได้มา
แล้วเพิ่นไปถาม
ก็เลยไปถาม พี่น้องเอ้ย
บ่เห็นจ้ะแล้ว
อ่าบ่เห็นเด้ก็เลยไปถามก็ได้ตื่นเช้ามาแต่บ่สบาย อ่าเกี่ยวกับน่ะพักผ่อนบ่เพียงพอแน่แหละว่าคืนมื้อนั้นเราก็มานอนอยู่มาเบิ่งกันนี่จนแจ้ง อ่ามากันสองคืนจนสองคืนสามคืนพุ่นเนาะ เอออ่ะพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนนะพี่น้องเด้อเนาะ สบายดี อ่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ฝากเงินมากินทานอ่านำพ่อตาอ่าเนาะพี่น้องเนาะพอดีก็มีเพิ่มเติมมากับทาง อ่า พี เจ ดี เนาะเพิ่นฝากเงินมากินทานนำจำนวนอ่า หนึ่งพัน บาทเนาะทางพี่พัชรินพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเงินจำนวนนี้ก็ <coughs> ทางหมู่แชงก็จะจัดแจง อ่าในอยู่ในกินอ่าสิ่งที่มันขาดบกพร่องเอาไปเนาะแล้วก็หลังจากอ่าจบงานก็จะจัดแจงอ่าอีกตัวนึงเนาะก็จะเป็นอ่าศพนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างสูง อ่ะเดี๋ยวตัวนี้ก็จะพูดคุยน้ำกันหลังจากจบงานพุ่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าอ่าขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องและ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านทุกครอบครัวเด้อเนาะขอให้เจ้าให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเด้อทำการทำงานธุรกิจก็ขอให้ราบรื่น สุขมันร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อการค้าการขายเนาะสาธุเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจุดธูป อ่าบอกพ่อตาแล้วก่อนพี่น้องเลย บ่มีบ่มีพ่อตู้ไปหาเพิ่นบ่ อืม โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีปะลุงก่อนลูก อ่ะอ่าน อันจะไปเอาอัน อืมเอาไว้แล้วไว้สองข้างซะถูก
สวัสดีป้าลุง
อืมไปลูกไปหากินข้าวเด้อลูกเด้อ
เสือขาวที่มันใส่เสือขาวมา
เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้หรอก อืม อืมอืม เป็นมือที่สี่ <coughs> ใช่ดิ <coughs> ติดอยู่บ่ จุดไหมจุดไหมจุดติดดีๆ อืมมันติดก่อน เออเนาะถือว่าเป็นปรากฏการณ์นี่พี่น้องเนาะถือว่าบ่เชียงบ่เคยเห็นเนาะมีแมงผีเสื้อมานี่ อ่า
เอ้า
อ่าเอาเอา ไปอ่ะจุด
งานมันบาดมือคือมูนั่น
ทำกันจุดนี้ สาธุเด้อพ่อตาเด้อพอดีทั้งอ้ายเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้มาเพิ่นฝากมาบอกเนาะอ่าบ่ให้ถามบ่ให้ อ่านั่นได้เนาะเพราะว่า อ่าเพิ่นก็เมื่อคืนนี้ก็พาฝนตกเนาะมื้อนี้พังเบิ่งเพิ่นว่าย่ำบ่ได้มาหรือว่าจังไดเพิ่นก็ฝากมา อ่าบ่สบายว่าซั่นเนาะก็บ่ให้ถามให้ข้องเนาะพอเด้อ เอาปากแม่ลูกปากรถ ปากรถ ไป อืม บาดนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็จักสิ อ่าเป็นจังไดเนาะ คือเฮาคิดนี่ยันผ้าผลขนองนี่แหละ ว่าทรงภาพผลซ้ำมื้อเช้านี่ก็แท้ว่าตัวนี้ก็ยังปล่อยปลายอยู่ อ่ารถล่างนี่จอดอู้พี่น้องจอดไกลย่างเข้ามาเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ อ่าว่าสิมาพี่น้องเอ้ยเช่นก็บ่ได้มาเพราะว่าทั้งสาวน้อยทั้งลูกๆนี่ เพิ่นมาแต่โรงเรียนทำนอน ก็บ่เช่นก็อยากขอพักแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าตั้งแต่มื้อนั้นน่ะพี่น้องเบิ่งเจ้าของก็ช่วงสิบ่ไหวก็ได้ ขอเงิบก่อน <laughs> ก็เลยมานี่แหละพี่น้องรอบเช้าเนาะ เอ่อเดี๋ยวถามเพิ่มเติมจังได๋กับทั้งแม่น้องเปลวเนาะเป็นจังไดเนาะเมื่อคืนนี้แล้วก็ อาหารการกินเฮาเอ่อเตรียมความพร้อมบ่เนาะ อ่ะ เอาเนาะทางอ่าแม่น้องเปลว
เดี๋ยว หลานสาวเมื่อคืนนี่ฝันเห็นลุงนะ
สบายดี
เอาสั่งว่าแท้นะ พันว่าได้ได้นะบอกเลขบ่
ฝันว่า บ่เรามาบอกว่าอยากกินตำบักแตงกับตำบักหุ่ง
จะกินตำบักแตงกับตำบักหุ่ง
แล้วว่า แล้วว่าลุงเซาเจ็บท้องแล้วล่ะวะกินได้แล้วล่ะวะ
กินไล่แล้ว
โอ้
พี่กินว่าไล่วันนี้เช้าแล้วก็จะกินบัด
อยากกินแล้ววะ
บาดแผลเนาะ
แม่น
เฮ็ดเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้กินแหน่แล้ววะ
บาดแผลเราพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดให้กินแน่เหรอทางบางช่วงเที่ยงนี่แหละ
แต่ว่า ตำแล้วบ่กินแล้วบ่
เพิ่นเข้าความฝันหลานเพิ่น
เขาความพันไม่ตู้เอ้ย
ว่าจะกินตำบักแตงกับตำบักหุ่งท้องมันเศร้าแล้ว
พันว่าอยากกินตำแตงตำทั่ว
ท้อง ท้องเศร้าแล้วอยากกินบัดนี้
โอ้ออกมาคือขนลุกแท้
<laughs>
เออมันกันอันนั้นอยู่เด้เนาะ นั่งลงลูกนั่งลง อ
ท้อืงเศร้าแล้วเหรอวะกินได้แล้วเหรอ
ม โดยโดย
เออ ว่าช่วงเที่ยงกันแล้วเพิ่น
นั่นแหละก็ เอออ่ะและจุดธูปบอกเล่าลูก
เอาไป
อ่าจุดธูปบอกเล่าแล้วก็ว่าตำแตงตำทั่วมันบ่ยากหรอก
เออ
อ่า
ตำแตงหุ่งอยู่ติหายากในใครบ่
แม่น
ง่ายอยู่ง่ายอะ
เอาพี่เปียวคือจูดแล้วกินนี่ลูก
จุดอีกบอกอีกเอา บอกตู้แม่วันนี้ฮัสิบวชซีน้ำเจ้าแล้วตู้เอ้ยสิบวชเป็นแม่ขาวน้ำเจ้าแล้วบัดนี้
เออ เนาะเนาะเอาสะอันขออนุญาตแป๊บหนึ่งก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีเพิ่มเติมมาเนาะอ่าแบบกระทันหันแน่พี่น้องเอ้ยโอ้ยก็ น่าคนอื่นก็ อ่าดีใจนำเนาะพอดี อ่าคันสิว่าก็เป็นคนคนหนึ่งที่ผู้เชียงได้อ่าสุดช่วยแล้วก็ ที่ให้คำแนะนำทางน้องเพิ่นก็เอาไปปรับปรุงแล้วก็เชื่อฟังที่ทางผู้เชียงเป็นคนสอนคนบอกทุกสิ่งทุกอย่างจนมีฮอดปัจจุบันตอนนี้ เนาะ อ่าก็เลย อ่าเกิดแก่ความศรัทธาจากอ่าน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะอ่าน้องคนนี้ก็เป็นไผบ่ได้น้องพี่น้องเนาะ ที่พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนอ่าอาจจะฮู้ หลายที่สุดแล้วล่ะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นน้องชายเป็นทางน้องธง เนาะทางน้องธง อ่าอัดคลิปบอกเนาะแล้วก็แจ้งมาบอกทางบ่เชียงว่าจะ บวชหน้าไผให้ทางพ่อตา
โอ้ยสาธุซะเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นเอกจักหน่อยก็สิเดินทางมากับทางเอื้อล่า และก็ทางอ่าหมู่บ้านสายบุญเนาะเบิ่งนำกันว่าสิ อ่าคนที่เฮาซอยและไผสิตามมาซอยงานเฮา
กับตอน
จากเฮาซอยเพิ่นแบบ
กับตอนนั้นพ่อตู้เราก็สั่งบอกสอนเด้เนาะเพิ่นก็นับถือเป็นพ่อซะ
แม่น แม่นเพราะว่าหนึ่งมาคือคือเฮาคือจำได้นี่ทั้งพ่อตาหรือว่าทั้งพ่อตู้นี่ อ่าก็เคยสร้างบ้านเฮือนซานในทางน้องธงนี่ก็โอ้หลายอย่างเนาะหลักๆแล้วก็เป็นกระตูบต่อเติมหลายสิ่งหลายอย่าง อ่าแล้วก็มีคำสอนคำบอกทางน้องธงนำอะไรมันดีอ่าเพิ่นก็บอกอะไรมันบ่ดีเพิ่นก็บอกเนาะบอกทางน้องธง ทางน้องเพิ่นอ่ามีจิตใจเลื่อมเนาะหลักๆเลยก็เป็นคือทางบ่เสียงนี่แหละพี่น้องเป็นผู้อ้ายเป็นเคยบอกเคยสอนที่ผ่านมาแต่ว่าบ่ได้ป้าบ่ได้ถิ่มคือบ่เสียงเข้าไปนี่แหละพี่น้องนานๆทีจะเข้าไปเนาะแต่ว่าก็บ่ได้เคยป้าได้ถิ่ม อ่าเกิดแก่จากน้องเราเองเนาะอันนี้บ่ได้บังคับจากจิตใจเราพี่น้องเอ้ย เนาะทางน้องเพิ่นจะมาบวชหน้าไผให้ทางอ่าพ่อตามื้อนี้แหละพี่น้องเนาะ อ่าจังได๋ก็สาธุอนุโมทนาบุญเอาไว้ในล่วงหน้าเด้อเนาะสำหรับทางน้องชายอ่าทางน้องธงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราติดตามเบิ่งนำกันอ่าว่าทางน้องเพิ่นสิ อ่าได้กับทางทีมงานเพิ่นเนาะหมู่บ้านสายบุญว่าสิเดินทางมานำกันจักคนเนาะเพราะว่ามันมื้อนี้ก็บวกกับภาพฝนอากาศอ่าผ้าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสาธุอนุโมทนาบุญนำไว้ล่วงหน้าเด้อสำหรับทางอ่าน้องธงเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอออ่ะเดี๋ยวไปบ้านนี้พี่น้องเดี๋ยวจังว่ากันเนาะถามเพิ่มเติมทั้งแม่น้องเปลวก่อนเนาะในอยู่ในกิน อ่า
กินข้าวบ่
อืมโดยว่าซั่นแหล้วเนาะ
<laughs> อยากได้เนาะ
เอออันอาหารการกินเฮาเป็นจังไดเนาะ
จักไอ้มีลาบหมูหั้นแหละมื้อเช้านี่ก็กินนั้นเพิ่นเฮ็ดนี่แหละเฮ็ดบุญเช้านี่แหละใส่บาตรมื้อเช้านี่
อื ม โดย
มาบ่ทันซ้ำเนาะเจ้าฝนตกแฮงกับลูกก็
อืม โดยโดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะบ่ให้ห่วงบ่ให้ขัดคอแต่ว่า
ว่า
อ่างานการเฮาลุล่วงไปด้วยดี
แม่น
เนาะ โดยโดย
ป้าจะเบิ่งกับข้าวกับน้ำกัน
อืมอัน
ก็ได้มาจักก็เบิ่ง
ไปเดี๋ยวลุกก่อนก็ได้ โอ้มาแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าทั้ง อ่าสามพระองค์เพิ่น อ่าผู้นั้นนั่นห้ามื้อห้าคืนอ่ะนะเนาะ
หามื้อหาคืน
มาแล้วบัดนี้โอ้ย
ติดสาว
เออติดสาวพี่น้องเอ้ย
มาติดสาว
อ่าไปอยู่เพื่อนผู้สาวรถเพิ่นดึงไว้
<laughs> ลูกชายก็เติบหนึ่งนั่นเนาะ
ดึงไว้บ่ให้มา อืมเอาเนาะมาทางนี้ก่อน
เนาะ
อืม
เอาลาบได้เนาะ เพิ่นตั้งลาบแล้วเรากินกันได้
โดย เราชอบลม บรรยากาศเนาะนี่แหละผ้าฝนปลอยปลายเมื่อนี่กับเอาแท้เอาว่าเนาะ
ประเทศยังจะขั้นตัวตัวเลย
อ่า
กินได้บ่กินได้นะเนาะ
ใช่ กินเลยแล้ว ก็มันคือว่าน้ำกระเบิดหรือบ่
เมื่อใดคือว่าหน้านี้แล้วเสียมาอยู่เราไปซื้อ ตอนนี้ทั้งป้ากับสาวไปตลาด
อ๋อ ตอนนี้บ่
ไปซื้อน้ำยาหนอกยานางนั่นแหละเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นเอามาเพิ่นลืมคนที่เพิ่นเอาหน่อไม้มาให้
เอาหน่อไม้มาให้ลืมใบยะนางมาให้อีก
แม่น
โอ้ย
ก็เลยต้องไปซื้อ
คนขายก็ได้เนาะ
<laughs>
อ่าช้ำแต้งหน้าบ่ใช่กางเกงในได้นะโอ้ยโทษเลย
เราลืมแล้วว่ะพูดเอาเพิ่นแต่ลืมแล้ว
<laughs>
ไป
เออเนาะเอาอันมีแกงหน่อไม้เนาะ
ใช่จ้ะ ขอลาบเพิ่นก่อน
บ้านเฮาแกงหน่อไม้ อ่ากับ
ตั้งลาบพร้อมปิวเฮ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ย
เจ๊
เดี๋ยวไป
โอ้ลูกชายเจ้าไหนเก่งแท้ลูกชายเจ้าไหนวะ
ไปดูไป เดือดได้นี่นะ
แม่น
อ่าคุมได้นี่นะ
คุณบ่
อ่าใจให้หมดนี่นี่ ถ้าบ่ถึกใจนี่ใช่รถเพิ่นนี่
อ่ะ
อ่า
น้องนี่แหละน้องตัวนี้แหละ
อืม
ตักกับพ่อน้องเปียวเพิ่นกัน
เนาะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
อืม
มานำหลังหมู่
อืมเอาเอาบ่หลายเป็นไรก็ได้คันว่านั่นก็มีผู้กินก็กินน้ำกันเนาะเพราะเป็นหมู่แน่
บ่ลายบันไดก็ได้เนาะ ลูกสาวเจ้าเด้
สาวบ่โอ้แม่นแล้วเนาะ
ลูกสาวเจ้าได้กินข้าวกันบ่ อ่ะพอแล้วโอ้ตั้งหลายแล้วกินบ่เบิดหรอกนะ
เอาได้แล้วฮะเนาะ
กิน กินเบิดเลย
อ๋อ
ใหญ่ไปไว้เนาะ
ใหญ่ใหญ่อันไหนเอ้ย
หำหำ
ใหญ่คือหยัง
หำจะกินไปเลย
<laughs>
กินให้มันใหญ่เด้อหำเลยกินให้มันใหญ่ใหญ่
โอ้ โอ้ยขอบใจหลายๆครับเอ้ยเพิ่นบอกไว้แล้วเอ้ยกินอะไรจังใหญ่ไว้หำบ่ฉัน
หำได้ใหญ่
<laughs>
ว่าฉันเนาะกินข้าวกันเลยพี่น้องเลย
เออ โดยโดยอ่ะเนาะ
หากระเติบกันเลย
อืม
ฮะเอาพักความบอกจากกัน
ใช้เข่าเลย
โอ้
อ๋อข้าวฮ้อนก็ได้เนาะ
ติดข่าวอยู่ในคนมีมั่งหน่อยติดข่าวอย่างเอาเอาอันเดียวแล้วเดียวกินบ่เบิด
อืมเอาเดียวก็ได้เนาะ
อ่ะบ่พอจะมาเอาไหม
เนาะอ่ะพี่น้องเอ้ย อ่าฝนตกแต่เช้าเลยเนาะ
แต่เช้าเลย
ไปไป
บอกนั่นแล้วกินนี่ นั่งนี่เนาะ
ใช่
นั่งนี่แหละเอา
นี่บ่หมองมันแจ้งแน่เลยเนาะ
แจ้งแน่นี่แหละ
ใช้ลูกๆเลย
มาลูกกินข้าวพี่เปลเวล
มาเด้อมาเด้ อมากินข้าวน้ำกัน
โอ้ พ่อเสร็จเรียบร้อยกินข้าวลาบโมลูก
ได้นากินยังลูกนะ
มาแม่ลองกินได้
ใช้เส้นอีกเลย
ฮะ
เอาเอาใส่เนาะใส่เนาะ
เออผมไม่น้ำแกงหรอกมีแต่ลาบ
ใส่พี่เปียวมาดูป่ะ
พี่เป๊วกินข้าวพ่อลูก ไว้เป็นลมแน่ไหม
เอาเจ้ายังมาทันได้กินได้หามาไหม เดี๋ยวเป็นกระเพาะได้หามาไหม
เต้จะกินยังไงนะ โทรบอกไอ้สาวซื้อยังมาให้ไหมสะข้าวเปียกข้าวเปิ้ลนะ สาวไปตลาดเลยบอกสาวดู
เอาบ่ โทรบอกได้เลยไหม
ฮะ
เออเนาะอ่าเด้อเนาะสบายดีทั้งผู้อาวุโสเนาะ
โอ้ยข้าวเปียกกินไม่ได้แน่นอนเพิ่นมาเอาเส้นเข่า
อ่าอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนเด้
เพิ่นมาเอาเส้นเข่าแล้วข้าวเปียกเข่าเนาะ
อเนาะ โดย
ฮะ อยากกินทุเรียนทุเรียนใช่มีบัตรเนี่ย
อ่า เนาะเอานี่แหละเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้องไปส่งสการแล้วบัดนี้เนาะ
เนาะอยากกินแนวบ่มีแท้
ได้ไหม ใช้กินข้าวหรือบ่สมเจ้าข้าวน้ำซ้ำปลากินเบิดหรือบ่ อืม ไปไหมออกไปก่อน
ไปหมักเล็บใหม่จะอยู่ในตู้ได้ดื่มได้
โอ้มาไหมเฮ้ย โอ้ของแซ่บได้ฮะ อืม อ่ะเนาะ
เจ๊
อ่ะมาพี่น้อย เช้าๆน้ำกันเด้อเนาะ อ่าก็ อ่าก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะก็ ทางบ้านเฮาเนาะ อ่าเกี่ยวกับงานลงศพลงหยังจังซี่ก็ข้าวน้ำซ้ำปลา อ่าแต่ว่ามันบ่บ่พอจังใดก็บ่ว่ามันบ่คืองานที่เฮาจัดงานดองงานอ่าสนุกสนานนี่เป็นงานโศกเศร้าอะไรเนาะเหล้าเบียร์เป็นหยังต่างๆบ่มีในงาน ก็เป็นลาบพกก้อยถ้าบ่ทวงบ่ทันก็เพิ่นก็สิเอาอย่างอื่นเนาะนี่แหละพี่น้อยพี่น้อง เอฟ ซี ถามมาว่าสามสิบโล สามสิบสองโลนี่สิพอบ่ว่าซั่นเนาะ อ่าคิดว่า
เดือแล้วเนาะหลายเติบอยู่
พอเนาะ
เพราะเราแกงแล้วไม่อีกวันเลย
เพราะว่ามีมีเฮามีอย่างอันแกงหน่อไม้มาเพิ่มแล้วก็ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง แม่น
อ่าบ่แม่นอย่างเดียวได้พี่น้อยเนาะแล้วก็มีแกงกระดูกนำอีก
บ่กระดูกน่ะใส่แกงหน่อไม้
แกงกระดูกอ่อน เอาใส่ยำกันเลยเนาะ
แม่น
อืม โดยๆก็มีผักมีหญ้ามีโอ้ยรับรองพี่น้องเนาะ อ่าเรือเนาะ
แม่น
อ่า อืมเพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า อืม บักละลายเนาะกินผู้เดียวสิเบิดอยู่บ่เนี่ย
เด้เบิ่ง
เอ้าหยังอันนี้
ตัวนี้ได้ข่าวมานำนี่มันสิเบิดอยู่ดอก
อืม
หมาเพ่งๆนี่น่ะ หมาจะบอก
อืม อืม เอาแบบนี้เจ้าบ่
กัดกัดเลย
ว่าแล้วเนาะ
ของไอ้ตู้แล้วบริเวณให้เราเนาะโอเคเลย
มันได้ไหมนี่บ่
แม่เราว่าจะได้จะมัก นี่นะให้เมียเราก็ได้นะ
อืมเดี๋ยวมีอยู่เด้
เออ
เอาอยู่ มังลิ้นฟ้าพี่น้อง คันทรายกินนี่เพิ่นสิจับ ใช่แบบนี้เด้อได้
คือไว้ฉันอะ
<laughs> มันมีแผนมากินน้ำอะไรเนาะ
เพิ่นกินด้วยได้ กินอิ่มมาเลย
อืม
เฮ้ยเนาะหายกระเด็นเพิ่น
<laughs> เนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวท่านกับไปเชียงขอคัดก่อนพี่น้องมันเนาะกินข้าวกินน้ำไปเชียงบ่บ่อยากทายเน้นปานใดเนาะ
เบรกก่อนได้ดิ <laughs> เห็ดเห็ดคำใหญ่ก็บ่ได้แน่เนาะ
เพราะว่าคำใหญ่ได้ก็เดี๋ยวอ่ามันบ่คักเนาะ
อ่าโอเคสวัสดีพี่น้องเอ้ย
เอาที่เฮาถนัดดีกว่าอ่าสิ่งที่เฮาบ่บ่ถนัดบัดเฮาบ่กล้าเฮ็ดได้พี่น้องเนาะนี่อ่ะขอคัดก่อนแป๊บนึงเด้อ
เพิ่นยังอายอยู่ อ้าว โอเคเนาะ
ไปพี่น้องบ่ไหวได้กินคนเดียวเนาะมันปวดหัวบ่น่ะ
คนญาติ
มันหลายโพด เนาะนะเดี๋ยวเอาชั้นนี้ก่อนพี่น้องว่ามันก็มีเวียกมีงานนำบัดนี้เนาะเบิ่งแยงนำกัน เอาพอกินพอนี่แหละพี่น้องพอมีเฮือมีแฮงเนาะ อ่ะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยว รอชมเบิ่งข้างนอกก่อนบัดนี้ยังไปมายังบ่ทันได้เลาะเบิ่งอยู่ อ่าพี่น้องเอ้ยฝนมาอีกเลยเนาะ อ่านัดที่สอง จังไดเด้มื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าโซนเต็นก็ตั้งอยู่สามโซนสี่โซนเนาะโซนข้างนอกนํ อ่าโซนข้างนอกเนี่ยจะเป็นโซนทางพี่น้องคนเสี่ยงดวงโชคชะตาแต่ข้างในพี่ก็จะเป็นโซน เอ่อวางกับเก่ากับน้ำ เนาะ อันนี้ก็มีแต่ผู้ชายได้พี่น้อง โอ้เนาะฝนตกฝนตก อืมเนาะน้ำในเขาก็ นี่พี่น้องเนาะทางบดี อ่าเดี๋ยวซื้อมาเพิ่มเนาะบ่เชียงบ่ได้ออกไป พอทางนั้นเป็นซื้อมา โอ้ปุ๊บเนาะโทษแด้นี่พี่น้อง เด้อเนาะโตเต็นล่มซื้องูกระง่างอยู่นะ อ้าว คักปานใดพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตก เอาเนาะพี่น้องมีแต่ว่ากะ อ่าบัดนี้เนาะพบเจอกันช่วง อ่าพระเพิ่นมาบัดนี้พี่น้องเนาะช่วงเที่ยงเด้อพี่น้องเนาะช่วงเที่ยงสิบเอ็ดเนาะ อ่าเบิ่งเนาะว่าสิมีไผบวชแน่พี่น้องบวชหน้าไผเนาะครั้งสุดท้ายให้ทั้งอ่าพ่อตา บวชแม่ขาวแม่ชีพี่น้องเอ๋ยเนาะว่าสิมีนำกันจักลงจักลูกเนาะลูกหลานเต้าน้อย เนาะแต่ว่าก็โอ้ยพี่น้องเอ๋ยนี่แหละเนาะฟ้าฝน อืมเนาะคิดจังใดเนาะพี่น้องเอ๋ยยามมัน อ่าหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะแต่ว่าก็ช่วงเวลานั่นก็อยากพอแน่เด้อเนาะอยากให้หยุดแน่ได้พี่น้องเอ๋ยเนาะเพื่อความสะดวกสบาย อ่าในจักน้อยเนาะ ไปเนาะพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขกายสุขใจเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะบุญรักษา อ่าเทวดาคุ้มครองความเจ็บอย่าสุได้ความไข่อย่าสุมีเนาะพี่น้องเนาะอ่าพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญเด้อทุกท่านทุกครอบครัวเนาะเบิ่งแยงอุ้มชูน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี